เงินอยู่ไปเติมสมาชิก ทันได้เติมเน็ตเติมหนาวอยู่ หาเงินได้จั่งค่อยสิไปเติมเน็ตพี่น้องคันบ่ได้ขึ้นไลฟ์ขึ้นหยังก็แสดงว่าเบิดเน็ตเบิดเงินเติมเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยังเลยช่วงนี้เงินขาดมืออีหลี หวัดดีค่ะสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง คันแม่นขึ้นนั่น ไลฟ์บ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผู้ข้าก็ เป็นโรคซับจางมันหยังดอก เป็นโรคซับจางนำ เอ้า คือจั่งเข้าอันนั้นบ่ได้น้อนี่เนาะ เข้าอั่น อ้าวคือเข้าอั่น เข้าตอบคอมเมนต์บ่ได้น้อคือเป็นแนวนั้น อือ เข้าตอบคอมเมนต์บ่ได้ เกิดอิหยังขึ้นน้อหวัดดีค่ะห้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ได้ตั้งแต่ต้องอัปซื่อๆคือจั่งเข้าไปเปิดบ่ได้น้อนี่เนาะ มันเกิดอิหยังขึ้นเนาะเอาใหม่เบิ่งดู เอาใหม่เบิ่งดู อืมเปิดอันนี้บ่ได้เนาะ เออข้อยคือไปคอมเมนต์หน้าติดเคนบ่ได้เนาะหวัดดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นคือไปอั่นไลฟ์สดเข้าไปคอมเมนต์บ่ได้ได้แต่ต้องอัปซื่อๆมันเกิดอิหยังขึ้น เป็นตาโดนแล้วเดะ ข้อยละเข้าไปไลฟ์เจ้าบ่ได้น่ะติเคนเป็นอิหยังเนาะ แม่ข้อยไปคอมเมนต์ก็บ่ได้ แต่ว่าไปอั่นต้องอัปให้ได้อยู่แต่ว่าข้อยเข้าไปคอมเมนต์บ่ได้มันไปเกิดอิหยังขึ้น หือ อืม ไปคอมเมนต์บ่ได้เลย หวัดดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ ไปคอมเมนต์เพิ่นบ่ได้น้อเนาะเกิดอิหยังขึ้น คือไปคอมเมนต์บ่ได้ เขาบอกให้ไปล้างห้องน้ำบ่ทันได้ไปอยู่สิเข้าไปถูเรือนก็ปิดประตูอ้อมซ้อมไว้ ว่าสิเข้าไปถูเรือนล้างห้องน้ำให้นายบ่ทันได้ไปอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยคือจั่งนั้นบ่ได้เนาะ คือเป็นจั่งซี้ ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้อง สองล้านดวงใจ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจ นี่ เอฟ ซี ไปทางไหนเบิดน้อเนาะ ซุเทื่อมาเทื่อละสิบละซาวไปทางไหนเบิดน้อ เอฟ ซี ข้อยเนาะ เอฟ ซี ข้อยไปไสน้อ ไปไสน้อ มิดจีรีพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ สี่ล้านดวงใจ ซุเทื่อมาให้เทื่อละสิบเทื่อละซาว วันนี้ไปทางไหนเบิดน้อ เอฟ ซี เกิดการมองเห็น บ่ได้เปิดการมองเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เปิดการมองเห็น ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้อง